กระถางให้ใหม่เนาะ ปักมรกตดำนะคะ มรกตดำ เติมดินใส่ให้เต็มเลยค่ะ เต็มเลย แล้วก็มาเอาดิน แล้วก็มาเอาไอ้นี่ใส่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาชวนย้ายกระถางต้นกวักมรกตดำนะคะ มาดูกันเลยนะคะ มาใส่อันนี้ รากมันแน่นนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะ มันกระถางเล็กเนาะต้นมัน มันเริ่มใหญ่แล้วค่ะ กวักมรกตดำนะคะ มาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะ มันกระถางเล็กเนาะต้นมัน มันเริ่มใหญ่แล้วค่ะ กวักมรกตดำนะคะ มาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ กระถางให้ใหม่เนาะ ปักมรกตดำนะคะ มรกตดำ เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะ มันกระถางเล็กเนาะต้นมัน มันเริ่มใหญ่แล้วค่ะ กวักมรกตดำนะคะ มาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ เติมดินใส่ให้เต็มเลยค่ะ กระถางให้ใหม่เนาะ ปักมรกตดำนะคะ มรกตดำใส่ดินค่ะ ใส่ดินพอประมาณนะคะ ใส่เกือบ เกือบครึ่งกระถางนะ ไม่ถึงนะ เกือบครึ่งกระถาง ก็ใส่เรียบร้อยเราก็ก็ สารพีไปที่นี่ก็เป็นอันเสร็จเสร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ ย้ายกระถางให้ใหม่ มีหน่อกำลังแทงหน่อออกมาใหม่นะคะเนี่ย เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะมันกระถางเล็กเนาะต้นมันมันเริ่มใหญ่แล้วค่ะกวักมรกตดำนะคะมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ค่ะ ยุบนี่รากแน่นและรากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะมันกระถางเล็กเนาะต้นมันมันเริ่มใหญ่แล้วค่ะกวักมรกตดำนะคะมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ เติมดินใส่ให้เต็มเลยค่ะ ค่ะ ยุบ นี่รากแน่นและรากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ นี่ไหนนะคะสารพีตักข้าวนะคะมาตักดินแทนค่ะสารพีตักข้าว นะคะ เราใช้เป็นกระถางไซส์นี้นะคะ น่าจะเป็นสิบเท่าไหร่นิ้วนะสิบสิบกว่านิ้วนะ ก็จะใส่ดินนะคะ เพราะว่า มันแน่นแล้วค่ะมันกระถางเล็กเนาะต้นมันมันเริ่มใหญ่แล้วค่ะกวักมรกตดำนะคะมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เราจะมาชวนย้ายกระถางต้นกวักมรกตดำนะคะ มาดูกันเลยนะคะค่ะ ยุบ นี่รากแน่นและรากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ ค่ะ ยุบ นี่รากแน่นและรากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ สารพีไปที่นี่ก็เป็นอันเสร็จเสร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ ย้ายกระถางให้ใหม่ มีหน่อกำลังแทงหน่อออกมาใหม่นะคะเนี่ย เต็มแล้ว ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ ย้ายกระถางให้ใหม่ มีหน่อกำลังแทงหน่อออกมาใหม่นะคะเนี่ย ค่ะ ลุก นี่รากแน่น รากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ ใส่ดินค่ะ ใส่ดินพอประมาณนะคะใส่เกือบ เกือบครึ่งกระถางนะไม่ถึงนะเกือบครึ่งกระถาง ก็ใส่เรียบร้อยแล้วก็ก็ สารพีไปแทงหน่อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ กระถางให้ใหม่เนาะ ปักมากดดำนะคะ มากดดำ ค่ะ ลุก นี่รากแน่น รากแน่นเลยค่ะ รากแน่นเลยก็มาใส่นี้นะคะ มาใส่อันนี้ ดินค่ะ แล้วก็มาเอาดิน แล้วก็มาเอาไอ้นี่ใส่นะ มาใส่อันนี้ รากมันแน่นนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ ย้ายกระถางให้ใหม่ มีหน่อกำลังแทงหน่อออกมาใหม่นะคะเนี่ย สารพีไป เติมดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาชวนย้ายกระถางต้นกวักมรกตดำนะคะ มาดูกันเลยนะคะ กระถางให้ใหม่เนาะ กวักมรกตดำนะคะ มรกตดำไหนนะคะสารพีตักข้าวนะคะมาตักดินแทนค่ะสารพีตักข้าว เติมดินนะคะ